เอาวันนี้จะมาเฟียสกันบนเวทีสาวน้อยเพชรแพง
ค่ะ
ไม่ใช่เวทีของการประกวดนะครับเป็นเวทีของการแข่งขันเป็นเวทีที่มอบความสุขให้สำหรับบรรดาแฟนๆที่จะมาร้องคู่กันนะครับคืนนี้ครับกับผลงานเพลงก่อนลำก่อนนี้ครับ ธนาคารน้ำตา
ขออนุญาตร้องเพลงกับพี่สาวนะคะ
ให้ชมเพื่อความสุขไม่ให้ชมเพื่อการเปรียบเทียบห้ามดราม่าเด็ดขาด เออ
ทิ้งตัวคนเดียวเดินทางเปลี่ยวจากเมืองร้อยเกินลาพ่อแม่เพิ่นก้าวเผชิญเดินดงน้ำตาสอบรักไม่ผ่านตกช้ำช้ำติดรอเรื่อยมาได้กอดแล้วเขาก็ลา ฝากหยดน้ำตาเต็มห้อง ดวงใจ ลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันนะคะเด้อ
สองศิลปินสาวดาวรุ่งของวงการหมอลำในตอนนี้เลยครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยูกิ่งไหทองคำ
สะใจแล้วขอก็ลาเราหลั่งน้ำตาเจ็บมากี่หน แบกความช้ำมาจำนนหาเหตุผลตอบตัวเองไม่ได้
เราใจง่ายเกินไป โง่เกินไปหรือเขาจึงแน่ง่าย ไม่ทันเกมผู้ชายมีน้ำตาได้ไหวน้ำตา เป็นราชินีมนต์เศร้า ความเหงาคว้าตำแหน่งเรื่อยมา เปิดใจรักชายทุกครา น้ำตาน้องไม่เคยลบหนี มันเขาเข้ามาเปิดบัญชีมาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา
แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา เรานาได้ดอกเบี้ยความเหงา หากประจำต้นหุ้นให้เรา ส่วนเขาได้เขาตอบแทน บอดพี่น้องฟอ อุปแคบมีแฟนเสียท่าอุปแคบมีแฟนเสียท่าเปิดปัญญาเปิดราคาโตวิชารักแก่เรียนแก่บ่ไหวหากแล้วพายแล้วพายชาตะแหงมาตัวเองบ่จักของบวชเสีย เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา ใช้ผ่านมาของน้ำตาฝากไว้ เรื่องตัวเพราะพาน้ำตาแทงไป ดอกเบี้ยช้ำหัวยิ่งตอกย้ำสวงใน จำไม่ไหวว่าบัตรไทยแทนตัว ตามัวยามาตัววอนบา ได้โปรดสงสารในธนาคารบ้างสิ วอนรีบมาถอน ปิดบัญชีช่วยให้น้องจะมีของขวัญแทน คุณคนละผู้ชายที่ช่วยคุณคนละผู้ชายที่ช่วยที่รวยหรือเงินบ่ว่าน้อยน้ำตาให้น้องยิ่งได้เพราะว่าใจหัวเลิกหัวเลิกเกิดเดียวหากไม่ถึงหัวใจคนเดียวเชิญชายใจเดียวมาปีแป้งมาปีแป้ง ไปกันต่อที่รอบนี้ก็แล้วกันค่ะ
สองศิลปินสาวดาวรุ่งครับดูดีให้เข้ากับ เพชรบ้านแพง one two three
เสียแรงที่น้องที่รอพอจิ้มบัตรพอไม่อยากหายไปเลย ตาไปซื้อที่นอนและพานอนผ่อนหมดความหวังเชย เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา ไอ้คงมีแฟนนักเชียงไปแน่คะเนียแล้วจะไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำข้างหัวใจคอยด่างโศกเศร้าโศกา ต่ำน้อยวาสนา ต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุราเหลือขอคำเดียว
เดี๋ยวข้างหน้าของตัวนี่แม่ แม่จะแม่ทำไมไม่มา มาพอแล้วไปยังบ่แจ้งโอ้ยตาแล้วไปยังบ่มาคนหลอกคนลวงตั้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 งหน้าผู้ชายรายจะชู เป็นแนวใหม่มาพอแล้วก็เป็นแนวใหม่ อยากตับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นว่าต้มยังลายต้มโลดอายอันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจะสิสมใจเจ้า
คนบ่เอาสามันโผมามันเหลือแห้งตั้งคามันอายดินและฟ้าของแล้วมีเฉยผู้ถูกเยยมันได้เอาเหนือจังไม่เสียแห้งรอ ได้สู้พอ ก็ยังหาย
คุ้มบ่คุ้มบ่เจ้าอะ เอาเบิ่งให้มันคุ้มเด้อ
ทุกตัวนี่แม่ แม่จะแม่ทำไมไม่มา มาพอแล้วไปยังบ่แดงคอยจะแล้วไปยังบ่มาคนหลอกคนลวงตั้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 งหน้าผู้ชายรายจะชู มา
ขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อย่าสับใจให้มันเป็นสิ้นสิ้นคนต้มเก่งหลายต้มลดอายคันว่าสงสารต้มให้มันพอพอจังสิสนใจเจ้า
มันบ่เอาสร้างมาขอมามันเสียแหงตั้งท่ามันอายดินและฟ้าพอแล้วไม่เฉย
โทษลูกเยินหันน้อยอ่อนหาจังเสียแรงรอ ได้ตัวขอเป็นทาง ขอบพระคุณค่ะ
มีอีกไหมเอาขอเสียงหน่อย โอ้เป็นตาสะอ่อนเนาะ
ขอบคุณสิ่งที่เรื่องบ่ได้ผู้อยุ support ทั้งหลังคือขอบคุณบ้านฮักของน้องยูกิ
จ้า
ขอบคุณบ้านฮักของน้องอุ๋งอิง ขอบคุณบ้านฮักทุกๆบ้านฮักที่สนับสนุนลูกสาวข่อยทั้งสอง
จ้า อันสมมติพักกันได้หลายแต่กูคือบ่ได้จักบาท
ก็ไปสร้างบ้านฮักคือลูกข่อยที่ล่ะ
โอ้ยข่อยบ่มีบ้านฮัก
เจ้ามีแตะบ้านหยังกัน
มีแต่ตูบแต่แหก
คอยดีใจน้ำวงการหมอลำ
พ่อเอ้ยไอ้โจ้ยคนละตื้นตันดังน้ำเจ้าให้
ครับ ตั้งใจหากินคนเลย
เดียวกันนั่นล่ะ
ดีใจน้ำนะครับวงการบันเทิงวงการหมอลำกับศิลปินศิลปินคุณภาพนะครับวันหน้าเขาอาจจะเป็น ตัวหลักๆของวงการนะครับ
นี่แหละหัวหน้านี่แหละคือแรงดึงดูดลูกสาวข่อยสองคนแรงดึงดูดที่จะให้ศิลปินที่มีอายุสิบสามสิบสี่สิบห้า
เป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินรุ่นใหม่หลายๆคน
แมน ครับ
นะครับที่มาจากนะครับหลายๆทั้งจังเชื่อไหมว่ายูกิเพชรปากกาเคยมาหานุ่มโจตอนนั้นอายุเท่าไหร่ลูกอยู่หลังเวทีขึ้นอยู่บ้านโคกมังง่อยชัยภูมิ
ตอนนั้นหนูสิบขวบจ้ะพ่อ
สิบขวบมาขึ้นเวที
ค่ะ
นะครับขอขึ้นเวทีสาวหน่อย
เดี๋ยวนี้อีหลาได้จักขวบแล้วลูก
ค่ะ ตอนนี้สิบห้าสี่สิบหกจ้ะ
ต้องเอิ้นกูปูตัวนี้
ครับ คนนี้เส้นทางกับธรรมดาคนนี้กับมาสมัครอยู่หลังห่านเวทีสาวหน่อยเป็นบันแพงนะครับจะได้กับฝากสองศิลปินนะครับวันหน้าอาจจะเป็น
เอาฝากฝากไว้นะ
ตัวยืนหรือนางเอกวงการ
ใช่
ผู้สืบสานผู้กระตุ้นวงการศิลปินให้มีชื่อเสียงในโซเชียล
เนาะว่าแน่ ยูกิอาจสิยับคุณเป็นนางงามอาจสิยับเป็นผุดดาราซุปตานางเอกหนังจัง
จ้ะ
แล้วว่าให้ดราม่าว่ามีการเสียงผู้นั้นเสียงผู้นี้เปรียบเทียบว่าอยากให้ดราม่าเด้อ
สี่ อันนี้ลูกลูกมูเฮาทั้งเหมือดไหม
แมนครับเบิ้ลระบบสคริปต์นี่สมีบ่
เออ เหมือดแล้ว
จ้าพ่อ
พี่หลายอยู่ใส่คลิปผุนมิ
พี่น้องอยากฟังอยู่บ่ผมสิจัดให้เพิ่นน้ำกันอีกสองจักเพลงหนึ่งอยากฟังอยากเพลงบ่ครับ เอาจากเพลงซาเนาะ เอาเพลงยังลูกเอานอกสคริปต์เอาอีกจากเพลงหนึ่งเอาเพลงซาคู่กันอยากฟัง
มาประกาศหลายขั้นแต่เขาว่าประกาศนั่นนี่เด้อประกาศทะเบียนรถอย่างเดียววะนี่ไหม
เออเอาอาจารย์บับเบ้ารุ่นน้องพะนะ เอาลิขสิทธิ์ยูทูบอีกแล้วเพลงอื่นบ่ได้บ่
เอาเพลงเงินสา
เฮ้ยจบไปได้เท่บ่เอาบ่ลูกจบไปได้เท่บ่ ได้บ่ ผมบ่มั่นใจเอาไม่เป็นไร เออได้ไหม เอาเอาไม่ไม่เอาที่ถนัดที่สุดฮับเบ้ารุ่นน้องเนาะเอาฮับเบ้ารุ่นน้องครับอาจารย์
ไม่มีลิขสิทธิ์